เราเริ่มจากการบดแครกเกอร์ก่อนนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นตัวโอริโอแบบนี้นะ บดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ความหยาบความละเอียดประมาณนี้ จากนั้นนะครับก็นำเนยเค็มละลายนะครับ มาผสมเลย ผสมให้เข้ากันเลยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปใส่ถ้วยกันเลยนะครับ หลังจากที่ผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำมาใส่ในถ้วยนะครับ รองที่ก้นถ้วย เราจะชั่งน้ำหนักด้วยนะ อ่า ประมาณ ยี่สิบห้า กรัมนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า กรัม ผมก็จะใช้ rolling pin นะครับ ผมพันปลายด้วยฟิล์มถนอมอาหารนะครับ แล้วก็กดๆให้มันเรียบ แต่อย่ากดแน่นเกินไปนะ เพราะว่าเวลาเรากดแน่นเนี่ย พอเวลาที่เราทานแล้วเนี่ยมันจะแข็งไปหน่อย มันจะไม่อร่อยนะ นี่ประมาณนี้ แค่ให้เรียบๆพอนะครับ ไปแช่แข็งเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาตีวิปปิ้งครีมกันนะครับ ผมก็จะใช้เป็น non dairy whipping cream นะครับ เทลงไปเลย เดี๋ยวผมขูดให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ขูดนะครับ ค่ายิวเลยนะ ค่ายิวลดเลยนะ จะบอกให้ ต้นทุนขึ้นอีก ให้หมด เสร็จแล้วนะครับ เราใช้หัวตะกร้อในการตี จากนั้นก็ตีเลย ผมเอาตั้งยอดประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราตีวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วนะครับ ผมจะมาผสมกับผงโกโก้ แต่ผมไม่ผสมทั้งหมดนะ อันนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็น non dairy whipping cream นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดเนี่ย เราสามารถใส่ถุงแช่ฟรีซไว้เลย และเดี๋ยวเวลาเราจะใช้รอบหน้านะครับ เราถึงค่อยนำมาตีอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ โอ้โห ใช้ได้แบบลืมอ่ะนะครับ นี่ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่พอเดี๋ยวเราผสมใหม่ได้นะครับ ผมก็จะผสมผงโกโก้นะครับ ค่อยๆใส่ไป ผมอยากจะได้สีอ่อนนะ อยากจะได้สีอ่อน แล้วเราก็ค่อยๆตะล่อมนะครับ โอเค ผมต้องการสีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ถุงบีบกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมกล้วยนะครับ กล้วยก็เลือกสวยๆหน่อยนะครับ วันนี้อาจจะมีช้ำบ้างนะ อันนี้ดีที่สุดละ เท่าที่หาได้วันนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้เลยครับ ต่อไปเราจะมาตกแต่งด้วยกล้วยนะครับ เราจะวางกล้วยนะครับ เรียงกันแบบนี้เลยนะ รอบๆนี้เลย ต่อไปนะครับ เราก็ราดด้วยคาราเมลนะครับ เราราดให้เต็มพื้นนี่เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็บีบวิปปิ้งครีมลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบาน็อฟฟี่โกโก้ของเรานะครับ ต้องบอกว่าสูตรนี้นะครับทำง่ายมากๆสำหรับคนที่ไม่มีเตาอบก็ทำได้นะ แล้วก็หน้าตาดีด้วย เราหา packaging สวยๆแบบนี้มาใส่นะครับ ซึ่งสำหรับไอ้ตัวกล่องตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นรหัส เดี๋ยวผมดูให้ เอ็ม วี เอส ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ เป็นรหัส เอ็ม วี เอส ศูนย์ศูนย์สาม ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ เดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันหน่อยนะ ว่าบาน็อฟฟี่สูตรนี้เนี่ยต้นทุนต่อกล่องเท่าไหร่ แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดี ก็เหมาะสำหรับร้านเบเกอรี่ ร้านกาแฟนะครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของบาน็อฟฟี่โกโก้กันหน่อยนะครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆนะครับ และเป็นเบเกอรี่ที่ไม่ต้องง้อเตาอบเลย วัตถุดิบมีไม่เยอะด้วยนะครับ ที่เราใช้ก็จะมีโอริโอนะครับ แล้วก็เนยเค็ม เนยเค็มวันนี้ผมใช้เนยผสมนะครับ มีกล้วยหอมคาราเมล ซึ่งเป็นคาราเมลสำเร็จนะครับ แล้วก็มีนอนแดรี่วิปปิ้งครีม ผงโกโก้สำหรับโรยนะครับ วัตถุดิบทุกตัวผมจะใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ จะมี packaging ซึ่งผมใช้เป็นกล่องรหัส เอ็ม วี เอส ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ นอกจากนี้ผมมีอื่นๆให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้ทำได้ทั้งหมด เจ็ด ถ้วยนะครับ ต้นทุนต่อถ้วยจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ เมนูนี้บอกเลยนะครับว่าก็เหมาะสำหรับขายตามร้านเบเกอรี่ หรือว่าร้านกาแฟนะครับ สมมติว่าผมขายอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท ผมจะได้กำไร ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ สำหรับอาหารจำพวกเบเกอรี่ พวกเค้กต่างๆนะครับ บางครั้งเนี่ย shelf life หรือว่าอายุของตัวขนมเราเนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นนะครับ สามารถเก็บได้ไม่นานเหมือนพวกคุกกี้ต่างๆนะครับ ดังนั้นบางครั้งเนี่ยเราทำมาได้ทั้งหมด เจ็ด ถ้วย อาจจะขายไม่ได้หมด หก ทั้ง เจ็ด ถ้วยนะครับ ผมก็มีวิธีการคำนวณให้นะครับ คร่าวๆก็คือ สมมุติว่าถ้าเราขายแล้วขายได้แค่ หก ถ้วยล่ะ ต้นทุนจากเดิมเนี่ยต้นทุน เจ็ด ถ้วยทั้งหมดเนี่ยจะ หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทยี่สิบหก สตางค์นะครับ หาร เจ็ด จะได้ ยี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ถูกไหมครับ สมมุติว่าเดิมเนี่ยเราทำได้ เจ็ด ถ้วยนะครับ ต้นทุนรวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทยี่สิบหก สตางค์ หาร เจ็ด จะได้ ยี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า แต่ถ้าเกิดเราขายแค่ หก ถ้วย เราขายได้แค่ หก ถ้วย นั่นหมายความว่าเราก็หาร หก นะครับ ต้นทุน เราก็จะเป็น จาก ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบเจ็ดบาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาท สี่สิบสอง สตางค์ ผมแนะนำว่าเราก็ขาย ห้าสิบห้า บาทได้ อ้าว แล้วถ้าเกิดสมมติเราขายได้แค่ ห้า ถ้วยล่ะ อ่ะ สมมุติว่าเราขายได้แค่ ห้า ถ้วยนะครับ ต้นทุนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็จะอยู่ที่ หกสิบหกบาท ห้าสิบ สตางค์ เราก็ขาย หกสิบห้า บาทก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับในการคำนวณต้นทุนและการตั้งราคาขายสำหรับเบเกอรี่จำพวกเค้กนะครับ เราก็นำวิธีการนี้ไป ใช้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งราคาได้อย่างเหมาะสมโดยที่ เรามีความเสี่ยงของการขาดทุนน้อยลง ลองนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ